ครับ สวัสดีครับ รีวิวนะครับ Toyota Vigo ปี 2004 นะครับ ตัว G ครับ นี่ตัวtop นะครับ Airbag ABS นะครับ ดูสีรอบคันนะครับ สีรอบคันสวยนะครับ ครับ ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ เครื่องดีเลยนะครับ เครื่องเงียบเลย คันนี้ประกันชั้น3เลยนะครับ ภาษีไม่ขาด เดี๋ยวมาดูภายในครับ ภายในตัวนี้จะเป็นเบาะ VIP เลยนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สวยครับภายในสวยเลย ข้างหลังก็ทำเป็น VIP นะครับ สะอาดนะครับ สวยเลย นี่ครับ แผงประตูก็เป็นลาย VIP นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับ ล็อกประตู กระจกไฟฟ้าขึ้นลงใช้ได้หมด เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องเดิมครับ ฝากระโปรงนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ ฝากระโปรงแท้ หน้าเดิมนะครับ R นี่เดิมหมดครับ การหน้าเลขครบนะครับ เครื่องดีนะไม่มีไอนะครับ ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ดูรถวังเจ้าจังหวัดตากนะครับ รีวิวประกอบการตัดสินใจนะครับสำหรับคนที่ไม่มาดูรถนะครับ ค่าส่งคิดตามจริงนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ อยากชมตรงไหนเพิ่มเติมทักมาได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ขอบคุณครับ